สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาดูของราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ วันนี้ก็ทางเมืองไทยนะคะ มีเเรื่องพายุบาบึกนะคะ ก็ พอดีบ้าน Mookki ก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับ ประสบเหตุนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ขาดการติดต่อกับทางบ้านนะคะ ทุกทิศทางนะคะ ก็ แต่ก็คิดว่าทางบ้านคงไม่เป็นอะไร เพราะว่าไม่ได้อยู่ติดชายทะเลมากนะคะ อยู่ติดคลองคิดว่าน้ำคงท่วม แต่ว่าก็น้ำท่วมเนี่ยเราท่วมกันปกติอยู่แล้วนะคะ สาม เอ่อ สี่ห้าครั้งต่อปีอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องลมเรื่องอะไรเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหามากนะคะ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ไม่มีแถวบ้าน ก็คิดว่าที่บ้านต้องปลอดภัยแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอ่ออันนี้ก็ล้างไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอ่อจะ สับไพ่เลยนะคะ สับไพ่เลย ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะไม่นับนะคะ ไพ่เนี่ยสับก็ ขอสับที่ชอบแล้วกันวันนี้ ไหนๆก็ราศีสุดท้ายแล้วเนาะ ล้างไพ่ก็ ล้างละเอียดยิบเลย นะคะ ของชาวราศีกันก็ขอให้ชาวราศีกันเนี่ย มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ไม่มีอุปสรรค ถึงแม้ว่าถ้าจะมีอุปสรรคเนี่ยก็ขอให้อุปสรรคผ่านได้ดีนะคะ แล้วก็ ขอให้มีความสุขในครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ นะคะ เอ่อเป็นปีที่เอ่อเงินทองเนี่ยจะไหลมาเอ่อจากทุกทิศทางนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเอ่อความสามารถแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่โชคลาภของใครเนี่ย จะฟ้าได้นะคะ ก็เปิดกระเป๋าโตๆไว้แล้วก็ดึงความสามารถทุกอย่างที่เรามีเนี่ยถ้าต้องการเงินนะคะ โดยที่ว่าใช้ความสามารถนั้นเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้เราเนี่ยมีกินมีใช้นะคะ แล้วก็มีเก็บ นะคะ โอเคเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะตัดไพ่นะคะ ตัดด้วยมือซ้ายไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็ จะคลี่ไพ่ อันนี้วันนี้มืดๆหน่อย ไม่ได้เปิดไฟนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเห็นไพ่ นะคะ ก็โอเค หยิบไพ่ด้วยมือซ้ายนะคะ วันนี้ขอหยิบตรงกลางก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะ สิบใบได้มาแล้วนะคะ ของราศีกันนะคะ ราศีกันเนี่ยก็แม้เหมาะสมกับ เจ้าชะตาราศีมากเลย เพราะว่าเป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะคะ ก็โอเคค่ะ โอมดีมากๆเลยนะคะไพ่เนี่ยดีมาก มีบางมีบางตัวที่ว่าเอ่อคุณก็อาจจะเครียดหน่อยในช่วงนี้นะคะ แต่แต่เครียดเนี่ยคือเหมือนกับว่าเอ่อเครียดโดยที่ว่าคุณก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าก็โอเคไม่มี ไม่เป็นไรนะคะ ของราศีกันเนี่ยคุณคือตัวนี้นะคะก็คือก็คืออย่างที่ Mookki บอกไปเมื่อกี้ก็คือลักษณะของผู้หญิงที่อบอุ่นนะคะ เป็นที่พึ่งพิงเป็นที่ปรึกษาของใครหลายๆคนใครอยู่ใกล้เนี่ยจะมีความสุขมากนะคะกับราศีกันเพราะลักษณะผู้หญิงเนี่ยเด่นชัดมากนะคะเป็นคนอ่อนหวาน นะคะอบอุ่น ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รูปร่างอวบๆสมบูรณ์หน่อยเนี่ยก็แบบจะดีมากเลยค่ะนะคะอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องเอ่อ การดูแลรูปร่างนะคะ Mookki จะเอามาพูด เอ่อเพราะว่ามันก็เป็นโหเหงของชีวิตเหมือนกันนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ตรงนี้ Mookki จะพูดออของลักษณะของผู้หญิงก่อนนะคะแต่ขอเป็นเทปต่อไปนะคะเทปนี้ขอต่อค่ะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็คือเขาบอกไพ่ของราศีกันนะคะ คุณมีบุคคลที่เข้ามา ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่ปกป้องเนี่ยคุณดูได้เลยนะคะคนราศีกันเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว นะคะที่ เป็นดาวนำทางนะคะจริงๆแล้วทุกคนก็มีนะคะแต่ว่าเราจะให้ความสำคัญหรือเปล่านะคะบางคนก็รู้สึกว่าเออเราเดินด้วยตัวเองนะคะแต่บางคนเนี่ยราศีกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะนั่นก็จะเป็น จะเป็นโชคมากๆกับคุณนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆตัวที่สามเนี่ยก็เป็นบุคคลเหมือนกันที่ว่าเข้ามาเอ่ออยู่ในดวงของคุณนะคะเขาถือเงินมานะคะ เอ่อแล้วก็เนี่ยเอ่อก็เป็นสิ่งที่ดีกับคุณมากเหมือนกันนะคะตัวที่เอ่อตัวที่สี่นะคะเป็นไพ่ผู้หญิง ไพ่ผู้หญิงเนี่ยให้คุณดูก็แล้วกันนะคะว่าเขาเข้ามาทำปัญหากับคุณหรือเปล่านะคะแต่ว่าเท่าที่ว่า Mookki เห็นเนี่ย มัน มันไม่ได้แสดงออกถึงการทำปัญหานะคะ ตัวที่ ตัวที่ห้านะคะก็บอกถึงเงินทองบอกถึงทรัพย์สมบัตินะคะ ก็จะมีเยอะเหมือนกันค่ะอันนี้นะคะตัวนี้ดีมากๆนะคะสร้างบุญเยอะๆนะคะถ้าเกิดว่าเออมีตัวนี้ขึ้นเนี่ยแล้วก็เนี่ยตัวที่ว่าเออเริ่มที่ว่าจะเข้ามาที่ว่าเออเราเราเป็นแบบนี้อันนี้คือของราศีกันโดยตรงนะคะถ้าเกิดว่าในเออราศีกันท่านใดนะคะราศีกันเอ่อที่พูดเนี่ยไพ่ตัวแรกเนี่ยเป็นไพ่ผู้หญิงแต่ว่าอันนี้คือ Mookki ดูโดยรวมนะคะถ้าเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นเพศอื่นนะคะก็คือลักษณะเดียวกันนะคะลักษณะเดียวกันว่าเป็นอย่างนั้นที่ว่าตาม Mookki พูดมาถ้าเป็นผู้ชายก็ถ้าเกิดว่าคุณรูปร่างสมส่วนหน่อยเนี่ยก็จะเป็นที่หลงไหลเป็นที่อบอุ่นของผู้หญิงเหมือนกันนะคะตัวนี้ ไพ่ของ ราศีกันนะคะเขาก็บอกว่ามัน เครียด มันเครียดมัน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 ไม่ได้ มันไม่ได้แบบเครียดปัจจุบันทันทันด่วนแต่มันเป็นเครียดสะสมอะ มันเป็นความรู้สึกสะสมที่ว่าบางทีคือคือคุณก็ไม่ไม่ได้ปรึกษาใครว่าอะไรจะเป็นแบบนั้นนะคะบางทีคือไอแต่สิ่งที่เครียดเนี่ยมันเครียดมาจากการงานนะคะจากการงานที่สะสมแล้วก็คุณเอ่อ ไม่ไม่ปรึกษาใครอะไรอย่างนี้นะคะคุณพยายามที่จะใช้สติปัญญาของตัวเองแก้ไขปัญหานะคะก็เลยก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันยากจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่ยากๆมาเนี่ยมันควบกันสามตัวเลยนะคะก็ ตรงนี้ก็ขอขอว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยขอให้คุณวางนะคะเพราะว่า Mookki เห็นทางที่ว่าจะออกนะคะคุณรู้สึกบางทีรู้สึกว่าติดขัดติดขัดเรื่องเงิน จะลงทุนดีไหมหรือว่าจะต้องเก็บหรือว่าจะต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือคุณรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าก็ Mookki ก็ขอบอกว่าขอให้คุณวางเพราะว่าถ้าคุณวางคุณผ่านแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่า ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ว่าประสบความสำเร็จนะคะเป็นเป็นไพ่ที่เอ่อให้คุณทางความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณกังวลอยู่เนี่ยสำเร็จนะคะขอให้วางสามตัวนี้ไปนะคะวางเรื่องเครียดให้ได้นะคะแล้วก็ สมมุติว่าเราเครียดเนี่ยก็ขอให้คิดไปในทางที่ดีๆดีกว่าว่าเออมันจะออกยังไงทางนี้นะคะอันนี้ก็ Mookki ก็บอกก็ขอเล่านิดนึงนะคะเพื่อเป็นแนวทางเผื่อที่ว่าคนที่ได้ฟังเนี่ย จะได้จะได้เอาไปใช้นะคะก็ Mookki ทำงานที่ร้านอาหารนะคะแล้วก็ ไปทำเนี่ยเออเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีลูกค้านะคะเสร็จแล้วก็ Mookki ก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวฉันขอเรียกลูกค้าให้นะคะก็แค่ใช้คำพูดเองค่ะใช้คำพูดว่าโอ้เออ เออสินค้าเนี่ยวันนี้ลูกค้าจะมาเยอะมากเลยนะลูกค้าจะมานั่งกินที่นี่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องทำอาหารลูกค้าจะได้มีเวลามานั่งคุยมีความสุขขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะก็ Mookki ก็ใช้ทุกวันแต่แล้วก็ตั้งแต่วันที่ใช้มาเนี่ย ก็ ลูกค้าเต็มตลอดค่ะนะคะจนเจ้าของร้านเนี่ยแปลกใจแล้วก็ถามว่าเธอทำยังไง ก็ Mookki ก็บอกฉันก็ไม่ได้ปิดบังฉันก็ทำให้เธอเห็นนะคะก็ทำอย่างนี้จริงๆนะคะอันนี้คือแค่คำพูดเองแต่ว่าเอ่อคือเรา Mookki เนี่ยฝึกมานานแล้วนะคะฝึกมาจนจนแบบรู้สึกว่าโอเคมันปิ้งเดียวแล้วมันทำแล้วมันได้ผลแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ตรงนี้อยู่ที่การฝึกฝนนะคะแต่ว่าเรา Mookki เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะคะเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะว่าเราเนี่ยเออ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนะคะก็ตรงเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะแล้วก็อดทนนะคะทำความดีนะคะเวลาเจออุปสรรคเนี่ยเราก็นิ่งไม่ตีพายไม่โวยวายเพราะมันไม่จำเป็นต้องโวยวายนะคะเวลาเรามีความสุขเนี่ยเราเรารู้สึกว่าโอ้สุขนั้นมันมันดีจังเลยมันเป็นของเรานะคะแต่เวเวลาทุกข์เนี่ยทุกคนบางคนก็จะบ่นว่าเออทำไมมันเกิดขึ้นกับเราทำไมมันอะไรกับเราอย่างนี้นะคะก็ลองคิดดูดีๆในช่วงเวลาสุขเนี่ยเราอยากให้เกิดกับเราเยอะๆแต่เวลาในช่วงทุกข์เนี่ยมันเราอยากจะผลักไสออกไปให้พ้นนะคะในช่วงเวลานั้นๆแต่ว่า Mookki อยากบอกว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเรามีความทุกข์นะคะนั่นเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเรียนรู้นะคะเราต้องเรียนรู้เพื่อให้ผ่านอุปสรรคเนี่ยเหมือนเราสอบให้ผ่านนะคะอุปสรรคเราต้องสอบให้ผ่านแม้แต่แม้แต่เอ่อเรื่องการเงินก็เหมือนกันค่ะมันจะเข้ามาเนี่ยเป็นระดับเป็นระดับคุณโตขึ้นคุณโตขึ้นเนี่ยแต่ละระดับเนี่ยพอพอแบบมันเริ่มนิ่งเริ่มอยู่ตัวแล้วอ่ะอุปสรรคมาแล้วถ้าเกิดว่าอุปสรรคนั้นมาแสดงว่าคุณต้องสอบให้ผ่านนะคะโดยหลักแล้วเป็นอย่างนั้นเลยนะคะเท่า เท่าที่ประสบการณ์นะคะที่เรียนรู้มาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะก็โอเคนะคะสำหรับราศีกัน ราศีกัน Mookki ก็ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ วันนี้พูดเยอะเลย <laughs> โอเคอันนี้ขอสับสามครั้งนะคะดูว่า จะได้ตัวไหนนะคะ อ๋อตัวนี้นะคะตัวนี้งั้น Mookki ขอสับอีกครั้งหนึ่งคุณต้องวางเรื่องเครียดได้ได้นะคะ อ๋อแต่ว่าถึงถึงแม้คุณจะเครียดเนี่ยคุณก็ฝ่าฟันเยอะ ที่จะผ่านอุปสรรคตรงนี้ให้ได้นะคะ Mookki ขอเอาใจช่วยนะคะ ท่านใดที่เป็นราศีกันแล้วมีอุปสรรคนะคะก็ขอให้ผ่านผ่านผ่าน นี่ สับไปเพื่อจะได้ไม่ได้เห็นไพ่นะคะโอเคเดี๋ยว Mookki จะดูเรื่องธุรกิจให้นะคะ เอ่อสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้นะคะเห็นไหมคะของราศีกันเนี่ย อันนี้คือเรื่องธุรกิจการงานนะคะตัวนี้มาออกเห็นแล้ว มาออกอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็ตามมาคุ้มครองคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ตามตามติดช่วยเหลือมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้มันตัวเดียวกับไอเอ่อตัวเดียวกับที่เป็นไพ่ห้อยหัวลงอ่ะ นะคะ ก็ขอให้ราศีกันผ่าน Mookki ให้กำลังใจนะคะทุกคนที่อยู่ในราศีกันขอให้คุณผ่านผ่านผ่านนะคะ นะคะ ตัวแรกเนี่ยเรื่องงาน เรื่องงานนะคะว่าเออเนี่ยมันมันคือขั้นตอนของเอ่อของการที่ว่าเวลางานเนี่ยมันจะก้าวถึงขั้นต่อไปนะคะ มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะคะ ขอให้ราศีกันเนี่ยขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีสตินะคะ ตัวที่สองในการเอ่อถึงยังไงเนี่ยเอ่อ อยากตัดสินใจตัวสุดท้ายบอกตัวสุดท้ายก่อนเลยว่ายังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้การงานของคุณเนี่ยมีโชคมากๆนะคะ ของราศีกันนะคะ สิ่งที่เครียดนะขอให้คุณวางไว้ คุณมีคนที่ว่าคอยช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนคอยช่วยเหลือนะคะ ให้คุณพูดออกไป ให้คุณคิดดีพูดดีทำดีนะคะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะคะ คู่ธุรกิจที่เข้ามาอยู่กับคุณเนี่ย ดีหมดเลยอะทั้งสองตัวนะคะ คนนี้ก็อาจจะใจร้อนหน่อยหนึ่งแต่ก็โอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอ่อเขาใจร้อนตรงอื่น แต่ว่าถ้าเขาไม่ใจร้อนกับคุณเนี่ยมันไม่มีปัญหานะคะ โอเค ก็แล้วก็ Mookki เห็นเนี่ยตอนนี้เอ่อราศีกันท่านใดที่ว่าเอ่อ กำลังจะก้าวผ่านนะคะ เออเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าเออคือรู้สึกว่าเหมือนกับว่าบอกใครอะไรไม่ได้นะคะ แต่ว่าครอบครัวเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยมาโอบอุ้มคุณยืนเคียงข้างคุณนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้คุณผ่านบทเรียนนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ขอให้วางความเครียดนั้นลงนะคะ เพราะว่าเนี่ยตัวนี้มันขึ้นสองตัวในหนึ่งหนึ่งในไพ่ชีวิต แล้วก็สองในไพ่ธุรกิจการงานนะคะเอ่อก็ และตัวสุดท้ายมันสำเร็จอะ เออถึงยังไงมันก็สำเร็จ นะคะ เพราะว่าไพ่ใหญ่เนี่ยมาไพ่ใหญ่เนี่ยมายืนเคียงข้างคุณนะคะ คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้มีกำลังใจเยอะๆนะคะ ใครที่ว่าเจอปัญหาอยู่นะคะ ก็ขอให้ผ่านผ่านผ่านนะคะ ก็ยังไงก็เล่าให้พ่อแม่ฟังนะคะ ในส่วนที่เล่าได้นะคะ บางคนก็กลัวว่าเออบางทีเดี๋ยวเล่าให้ครอบครัวฟังเนี่ย เดี๋ยวทางครอบครัวจะพลอยมีปัญหาหรือเครียดไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ Mookki บอกได้เลยว่า ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่นี้อยู่สามเดือนนะคะ ของไพ่เศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะยึดเนี่ยให้คุณยึดตัวนี้นะคะ ทุกตัวเนี่ยคุณยึดได้หมดเลย ยกเว้นตัวนี้ให้คุณวางนะคะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับคุณนะคะ โอเค มันดีมากๆเลยอะ สิบเหรียญนะคะ ธุรกิจไพ่นี้ สุดยอดอะ <laughs> ก็ขอให้ราศีกันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวย นะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆท่าน แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาฟัง ดวงที่ Mookki ทำนายนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะสำหรับของเดือนนี้ Mookki ก็ขอจบการทำนายเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ จะไปทำนายอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะลงเป็นเรื่องอื่นไปที่ อะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับชีวิตนะคะ ก็ถ้า ชอบก็ช่วยกด Subscribe ช่วยกดแชร์นะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นที่เกิดในราศีกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแล้วแต่ลืมว่ามันยังดูได้อีกใบหนึ่ง <laughs> พระเจ้า สุดยอดมาก สุภลักษณ์ นี่นะคะ เอ่อออกเรื่องงานนะคะ ก็อันนี้บอกความหมายว่าคือมีงานใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้คุณทำเยอะ เรื่องงานถ้าเกิดว่ามีหุ้นส่วนเนี่ยรู้สึกว่าอย่างน้อยมันต้องสามคนขึ้นนะคะ ก็โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย